สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ CatNeko นะคะ วันนี้จะมาเล่นโหมดอื่นให้ดู อย่างที่เคยสัญญาไว้ คนที่ไม่เคยเล่นก็ ลองมาเล่นดู หนุกดีเหมือนกัน สร้างห้องเลยแล้วกัน วิธีการสร้างห้อง เราจะเปลี่ยนชื่อก็ได้ แต่นี่ไม่อยากเปลี่ยนชื่อ <laughs> ขี้เกียจ นี่ความจริงชอบโหมดบับเบิ้ล แต่นี่จะไล่ เอาโหมดนี้ก่อน เราเปลี่ยนที่ได้ว่าเราจะเล่นอันไหน เฮ้ย ชอบอันนี้ เอฟเฟกต์มันเยอะดี วิญญาณมันแบบง่าย เดี๋ยวดูของในกระเป๋าก่อน เรากดข้างบนเวลาเราจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไร คนที่เล่นอยู่แล้วเขาก็รู้ แต่เจอกันก็มาเล่นด้วยกันได้ นี่คืออะไร คืออะไร อะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อะไม่ใส่ <laughs> อันนี้กระทะไข่ ใส่อันเดิมมาดีแล้ว ไม่ค่อยเติม ของมันมีฟรี คนไม่เติมก็ได้ มีฟรีแจกเรื่อยๆ เนี่ย อย่างชุดนี้ก็ได้มาจากกล่อง ของมันฟรีมีให้เรื่อยๆอยู่แล้ว แล้วแต่จะได้ ระยะเวลากี่วัน ชวนคนก่อน กดคำว่าเชิญ โอ้ เพื่อนออน คนเดียว นั่นชวนได้แค่3คน ลืมจะไปจิ้ม สีแดงๆนี่คือคนมี VIP นะคะ นี่ไม่ได้เติม ก็เติมอะ แต่มันมีระยะเวลา มันก็หมดไปแล้วอะ จะมีคนมาไหม สงสัย เพลงห้องเท่าไหร่ โอ้ 92 นี่มาแล้ว1คน จะไปจิ้มเลยอยู่ทุกทีเลย เต็มแล้ว เอาโหมดที่คนก็ชอบเล่นกันก่อน เดี๋ยวจะไล่ไปโหมดอันอื่นให้ โอเคนะคะ ยืนยัน กดพร้อม ไม่รู้ว่ามันจะกระตุกหรือเปล่า ถ้าตุกก็ขออภัยด้วยนะคะ โอ้ รู้สึกว่าเอฟเฟกต์ดิฉันเยอะมาก
เธอคงไม่รู้ว่ามีหนึ่งคนที่เขาอยู่ตรงนี้เธอคงไม่รู้ว่ามีหนึ่งคนที่เขานั้นรอและมองอยู่เขาจ้องอยู่และคอยจะหลบสายตา ฉันเองไม่รู้ว่าเธอมีใครที่จะมาของเธอไหมฉันเองไม่รู้ว่าเธอมีใครที่เธอนั้นรอหรือคอยอยู่หรือรออยู่ฉันก็อยากจะ
วันนี้ เราได้มาพบกัน ฉันได้มาพบเธอ ไม่รู้อะไรที่ทำให้แน่เจอ แต่ต่อจากนี้ ก็อาจจะได้พบกัน
และฉันไม่รู้ว่าฉันจะไป
หาเธอได้จากที่ใด หากว่าเขา ลอง คุยกับเธอได้ไหม ยังไม่รู้ว่าเธอเองจะคิดเช่นไร เมื่อรู้สึกที่ในเกิดขึ้นข้างใน ไม่คิดอะไร ไม่เป็นไร แค่น้อยฉันก็ได้เพื่อนเพิ่มอีกคน
Who you came with Southside right here baby. ถามตรงๆก็บอกตรงๆไม่อยากเป็นเพื่อนคุณหรอก อย่าไปสนในคำที่เพื่อนคุณบอกว่าอย่าไปฟังเขาเธอเองคงตามไม่ทันเขาไม่คิดจะตอแยแต่อยากจะแค่คุณได้ถึงยันเช้า I just wanna see you smile จะบอกสาวๆคุณรู้ถึงพี่น่ะร้ายแต่กับเธอผม sincere แล้ว girls in here แค่อยากรู้จักเท่านั้นกับวันนี้จะจำกันไม่ได้ ว่าไงมาฮะ You're right ฮะก็แค่ผู้ชายไม่อันตรายหรือตาเขาใส่กว่าหันไปในคลับทั้งซ้ายทั้งขวาก็เห็นมีใครกล้าและอยากรู้จัก wanna know เชื่อไรฮะอยากแลกเบอร์เธออ่ะว่าเชื่อที่จิต world อาจแลกเจอแต่แอบรู้สึกเหมือนพรหมลิขิต girl อาจไม่สนิทแต่นับปนานจนถึงอาทิตย์ To be the only one that I love let me quit
วันนี้ ที่เราได้มาพบกัน และฉันได้มาพบเธอ ไม่รู้อะไรจะทำให้ได้เจอ และต่อจากนี้โอ้ยแบตจะหมด มาพบกัน และฉันไม่รู้ว่าเธอได้ไปหาเธอได้จากที่ใด หากว่าขอลองคุยกับเธอ ได้ไหมแต่ยังไม่รู้ว่าเธอเองจะคิดเช่นไร ความรู้สึกสิ่งที่เกิดไอชิบหาย น้อยฉันก็ได้เพื่อนเพิ่มอีกคน โอ้ย ดีนะเนี่ยไม่ล่วงมาที่3 จะหันมาหาสายชาร์จตั้งหน่อย มิดยาวเลยคราวนี้ เอ ไม่มีใครได้เอส ถ้าแบงค์มาลีมาเล่นนี่คงได้เอสนะ เปลี่ยนโหมดนะคะ เพราะว่าจะเล่นให้ทุกโหมดให้ดูกัน หนีกันหมดเลย สงสัยเอฟเฟกต์เยอะไป ถ้าไม่มีคนเข้ามาก็จะเล่นดูให้ดูคนเดียว เล่นคนเดียวให้ดู เล่นสองคนก็ได้ อ๋อหาต้องนานหมดสุ่ม เจอนี่ไง อันแรกเลยหมดสุ่ม อันนี้มันเป็นโหมดสุ่มนะคะ มันสุ่มให้เราว่าจะเล่นอันไหน มาเจอ อันนี้
มาได้แล้วโสดและพวกที่เพิ่งโดนทิ้ง มาได้แล้วพวกที่ไม่เคยมีใครรักจริง ออกมาได้แล้วที่ไม่อยากจะนอนบนคานไม่อยากให้หิน ออกมาได้แล้วพวกที่มีแฟนก็มันไม่มี ออกมาได้แล้วพวกที่วันวันเอาแต่กดบีบี ออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะเจอความรัก
อุ้ย ลืมกดไปตัวหนึ่ง
ลองออกมาคบกันลองออกมาทักทายเซให้กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ไหนอย่างไรกับใครเราจึงจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลยโอ้โอ้ไม่ต้องสนใจ กระโดดเลยโอ้
เอ้ยมันตุกๆเนาะ มันตุกๆนะเนี่ย
ต้องยาวไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุขเข้าใจไหม ใครไม่สุขจะออกมา ออกมาได้แล้วพวกที่ทำงานแต่ไม่มีเงินเก็บสักที ออกมาได้แล้วพวกที่คะแนนมีแต่เกรดซีออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะเจอความรัก ในคืนนี้ ลองออกมาพบกัน
โหมดนี้ใครเล่นคีย์บอร์ดนี่จะได้เปรียบนะคะ แต่นี่ไม่มีคีย์บอร์ด
อย่างไร เราจึงจะได้พบกันอีกที
โกนเลยอ้ออ้อไม่ต้องสนใจตะโกนเลยอ้ออ้อไม่ต้องสนใจ อะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเล่นกันให้สุดวันนี้ถึงสุดไหม ใครไม่โซดออกมา ชุดที่เขาใส่นี่เป็นชุดเริ่มต้นนะคะสำหรับผู้หญิง ผู้ชายก็จะเป็นอีกแบบนึง อ้ออ้อไม่ต้องสนใจตะโกนเลยอ้ออ้อไม่จากไป อะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันที่สุดวันนี้ต้องหยุดไหม โกนเลยอ้ออ้อไม่ต้องสนใจตะ ก็ โอ้โห จะไป ฟังเราก็มาตั้งนานคืนนี้ต้องระบายแกล้งกันให้สุดวันนี้ต้องสุด ไหม ใครไม่สุดอย่าออกมา นี่เล่นได้ทุกโหมดเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ จะได้คะแนนต่ำหน่อย ก็หัดไว้ทุกโหมดแหละ จะได้เป็นทุกโหมด ไม่ใช่เล่นอยู่โหมดเดียว ออกไปแล้ว โหมดนี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็เล่นเป็น ชวนคนก่อน เป็นโรคอะไรรู้เล่นคนเดียวไม่เป็นไง
혼자 힘들게 지내고 있었어.
มาแล้วหนึ่ง
다 들 때까지 한 번 더 울리지 않는 핸드폰을 들고
เอา พอนั่นกดนี่ไม่กด เอาที่สบายใจ คู่แฝดมาแล้ว แฝดสยอง
สิ่งใดนานๆไปก็แปลเปลี่ยนสักวัน เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องหยุด
เมื่อก่อนเคยรักเคยผูกพันแต่มาวันนี้มันต้องไป คนที่ไม่บอกกันเราที่จะไกลแต่ไป เปลี่ยนไปสักเท่าไร คนก็ไม่ต่อไปอยากมีเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจ็บช้ำอยากมีเรื่องราวที่ดี ที่เคยได้จดจำอยากมีเรื่องวันที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวอยากมีเรื่องราวที่ดีที่ทำให้จดจำ เสียงเนี่ยมันชอบทำให้ตกใจ วันที่เธอไม่ไปอยากเจอคนที่ใจสักคน วันที่มันสับสนก็เจอคนที่จริงใจไม่ยากนะ แต่ทำให้ฉันได้มั่นใจมันสิ่งเปลี่ยนไปสักเท่าไร ฉันไม่เคยต่อไปยังมีเรื่องราวที่ดี ที่เคยได้จดจำยังมีเรื่องราวที่ดีที่เราได้จดจำอยากคือเรื่องวันที่ผ่านที่เคยได้อาชิบหาย เรื่องราวที่ดีที่เคยได้จดจำ ความอาทิตย์ยังมีดวงดาว โอ้ย มัวแต่เหม่ออะไรวะเนี่ย บับเบิ้ล บับเบิ้ล เดี๋ยวจบโหมดนี้แล้วก็จะ ขอจบคลิปก่อนนะคะ เหลืออยู่กี่โมง
เดี๋ยววันหลังจะมาดูโหมดอื่นเล่นให้ดู บับเบิ้ล เล่นง่ายค่ะ มันจะได้ดูแบบ ไม่ยากเท่าไหร่ ความจริงถ้าไปห้องอื่นมันก็มีโหมดยาก เราเล่นเอาที่เราพอได้ เพราะมันก็แค่เกม อย่าซีเรียส อุ้ยชุดน่ารักอ่ะ <laughs> ไม่มีคนมาเลย นี่ค่ะแหวนแต่งงาน สวยดี โอเค ได้เล่นแล้ว รอต้องนาน เอ้ย ติดสายชาร์จ ติดหูฟัง หยิบไม่ถนัดเลย ตาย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  โอ้ย กระตุกอ่ะ
Ready? Go!
อาจจะมีฝนพรำอาจจะทำให้ฉันหนาวจนสั่นแต่ฉันก็ยังอุ่นใจในวันที่ฉันและเธอต้องร้างไกล เพราะยังมีเสียงเพลง
โอ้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 
เปิดเบาๆเอาไว้ให้ฉันได้ฟังและนึกถึงวันก่อนนั้นเวลาที่ฉันและเธออยู่ใกล้กัน โปรดจงรู้ว่า ทุกเวลา ที่ฉันและเธอห่างกันแสนไกล ฉันยังรออยู่ตรงนี้ ให้เธอคิดตรงกันกับฉันก็พอ จะไม่ขออะไร ให้มันมากเกินไปให้เธอคิด
งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ
ถึงกันแค่นั้นก็พอ
สงสัยมันอัดนานแล้วมันกระตุกอะค่ะ
ก็จะไม่ขออะไรไปกว่านี้
ไม่ไหว บ๊ายบาย
แต่ว่าฉันต้องทน